ตอนที่ 1117 ปล่อยไม้ตายซื่อโหมองเข็มพิษที่พุ่งมาหาตนอย่างรวดเร็วโดยไร้ซึ่งความหวาดวิตกใดๆราวกับว่ามันเป็นราชาหนุ่มผู้โดดเด่นจากฝูง ร่างกาย แน่นนันทะยานขึ้นเข็มเงินเร้นผ่านใต้ทิศเท้ามันไป ปักใส่บานประตูของนิกายเซียวเยาเสียงดังฟึบๆเจ้านิกายเบญจพิษขมวดคิ้วอย่างเหลือเชื่อม้าตัวนี้เป็นวิชาตัวเบาหรือนึกไปถึงว่ากระโดดได้สูงเพียงนั้นบนเกาะแห่งนี้ไม่มีม้าตัวไหนทำได้ซื่อหูถลึงตาใส่เขาพร้อมตะครุบดังพญาเสืออยากใช้เท้ากระทืบให้แบนแต่ซื่อหูเป็นเด็กฉลาดมีสติปัญญาที่โกลาหลวุ่นวายมาก มันต้องปกป้องท่านนากุยจีเจ้านิกายเบญจพิษไม่อยากเชื่อตาตัวเองตาฝาดอย่างนั้นหรือนึกไม่ถึงว่าจะสัมผัสได้ถึงไอสังหารจากแววตาของม้าตัวหนึ่งวังร้อยบุพาเป็นสถานที่อะไรกันแน่แม้แต่มายังโดดเด่นไม่เหมือนใครปานนี้เฮ้อรอยข้าทำให้นิกายเซียวเยาราบเป็นหน้ากองก่อนเถิดที่ต่อไปก็ถึงตาวังร้อยบุพาแล้ว ความคิดเพิ่งเลือนวาบเจ้านิกายเบญจพิษพันใจสั่นสมองใครมีสว่านกำลังพลิกสมุดคว่ำทาราเขาเจ็บจนเหงื่อเย็นผุดซึมแย่แล้วทนไม่ไหวแล้วต้องรีบออกจากที่นี่โดยไวไม่เช่นนั้นตนได้มีจุดจบเหมือนศิษย์เหล่านั้นแน่เมื่อครู่ผักไฮซาข้ายังไม่ได้ลงมือประมุขผักไฮซาปวดหัวแทบแตกสุดเข่าลงข้างหนึ่งเหงื่อเย็นเปียกชุ่มทั่วร่างลิงอินถามอย่างเอื้อระเหยว่าอย่างนั้นหรือประมุขผักไฮซากัดฟันเอ่ยอย่างอ่อนระหยว่าหากเป็นเท็จแม้เพียงครึ่งคำ ขอให้ข้าโดนฟ้าผ่าไม่ได้ตายดีลิงอินเอ่ยนิ่งๆว่า ฟันแขนตัวเองข้างหนึ่งแล้วไสหัวออกไปสำหรับผู้มีวรยุทธ์นั้นการตัดแขนเปรียบดังทำลายวรยุทธ์แม้จะไม่ตายแต่ชีวิตที่เหลือก็อย่าได้หวังจะกลับคืนสู่จุดสูงสุดได้อีกครั้งลิงอินไม่สนใจเขาได้บอกวิธีกับเขาแล้วจะใช้หรือไม่นั่นเป็นเรื่องของเขาประมุขพักไฮซาสุดท้ายยอมแพ้ก่อนตายชักดาบยาวออกมา ฟันแขนซ้ายของตนขาดสะบั้นขณะนั้นเองเจ้าสำนักคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่าเจ้าหวังน้อยอินเมื่อคู่นี้ข้าไม่ได้ลงมือบนหลังคาฝั่งตรงข้ามโอ้โหกระพือปีกน้อยๆทมน้ำลายทุยทุยทุยโปปดโป้ปดโป้ปดลิงอินเค้นเสียงเย็นเพิ่มพลานุภาพของพินพิฆาตมากขึ้นทันทีอาร์ค เจ้าสำนัก เล็กๆคนนั้นล้มลงพื้นแล้วสิ้นใจในทันทีเจ้าสำนักจีชิงกับเจ้าสำนักอรหันต์ก็สัมผัสถึงแรงกดดันอันน่าสะพรึงเช่นกันพวกเขาที่เดิมทีหมายจะหลบหนีสามารถใช้วิชาตัวเบาได้ไม่ถึงหนึ่งส่วนแล้วนี่มันวิชามารอะไรเจ้าสำนักจีชิงถามอย่างทรมานเจ้าสำนักอรหันต์ใช้กำลังภายในต้านทานอย่างยากเย็นพินพิฆาตเจ้าสำนักชีชิงถามอย่างยากลำบากว่าเหตุใดข้าจึงไม่เคยได้ยินวิชานี้มาก่อนเจ้าสำนักอรหันต์เจ้าเป็นเจ้าวังอาวุโสแห่งวังร้อยบุพาคิดค้นขึ้นเพื่อภรรยาเพียงคนเดียวภรรยาเขาไม่มีกำลังภายในไม่อาจเรียนวรยุทธ์ได้สำนักชีชิงถ้าอย่างนั้นอินลินก็มีร่างกายอ่อนแอเช่นกันนะสิในเมื่อหนีไม่พ้นไม่สู้ร่วมมือกันสังหารเขาทิ้งเสียถูกต้อง ฆ่าเขาทิ้งเจ้าสำนักอีกคนเอ่ยคนที่เหลือพากันเห็นพ้องด้วยเจ้าสำนักอรหันต์หันไปเอ่ยกับเจ้าสำนักนิกายเบญจพิษ เจ้านิกายตัวหลัวเจ้าข้าและเจ้าสำนักเยี่ยเป็นผู้นำคนอื่นๆขนาบโจมตีเจ้านิกายเบญจพิษได้เจ้าสำนักเยี่ยแห่งสำนักชีชิงก็ไม่มีความเห็นต่างทุกคนต่างเข้าประจำที่ทุ่มเทกำลังโจมตีใส่รถม้าเลียงอินเค้นเสียงเหอไม่ประมาณตนเจ้าวังอาวุโสรักใคร่ลึกซึ้งต่อภรรยา พิณพิฆาตที่คิดค้นให้ภรรยาแม้แต่ยอดฝีมือระดับเขายังสังหารตายได้หลิงอินทอดมองทุกคนใบหน้าของพวกเจ้าข้าเห็นจนเอียนแล้วเพิ่งจะเอ่ยจบปลายนิ้วเรียวยาวดุจหยกของเขาก็เกี่ยวสายพิณระลอกเสียงหนึ่งราวกับคลื่นความโกลาหลที่มีอยู่จริงจับต้องได้เฆี่ยนตีดวงใจของทุกคนอย่างแรงเจ้าสำนักชีชิงกับเจ้าสำนักอรหันต์กระอักเลือดออกมาคำโตหลายคำ ล่วงลงจากกลางอากาศถึงพื้นทันทีพวกเขายังขนาดนี้พวกสำนักเด็กๆไม่ต้องพูดถึงเลยหัวใจแตกสลาย ตายแทบในจะทันทีประมุขพรรคไฮซาหนีออกไปแล้วกุมแขนหันกลับมามองภาพนี้สีหน้าซีดเผือดไปหมดทางนิกายเซียวเหยาเหล่าศิษย์ตังปิดประตูห้องของตัวเองแน่นในห้องของอีเวรานมีศิษย์น้องชายหญิงที่เสียขวัญอยู่จำนวนหนึ่งศิษย์พี่วังร้อยบุปผาเหมือนจะมีเพียงแค่เจ้าวังน้อยอินคนเดียว เขาจะสามารถจัดการเจ้าสำนักมากมายเพียงนี้ได้หรือศิษย์น้องหญิงตัวน้อยคนหนึ่งถามนางยังไม่ชินกับการพูดเลย อีเว่ยรันไม่ถือสานางก็คิดถึงความปลอดภัยของอินลินเช่นกันนางเคยได้ยินอาจารย์เอ่ยถึงอินลินรู้ว่าเขาไม่ได้อ่อนแอเหมือนตามคำเล่าลืออ่อนแอของร่างกายนั้นจริงแต่ตำหนักชิงอินของเขาไม่มีศิษย์คนไหนที่เป็นวรยุทธ์เลยตอนนั้นที่จะสำนักใหญ่ล้อมวังร้อยบุปผาก็มีเพียงตำหนัก ชิงอินที่ไม่ได้ส่งศิษย์คนใดไปเป็นกองหนุนสุดท้ายเหล่าศิษย์นิกายเบญจพิษที่ไปยังตำหนักชิงอินรวมถึงเซียนพิษศิษย์รักของเจ้าสำนักตัวหลัวไม่มีผู้ใดหนีออกมาได้สักคนหลิงอินมีวิธีป้องกันตัวเองเพียงแต่ว่าตอนนั้นอย่างไรเสียก็จัดการกับแค่ศิษย์จำนวนหนึ่งเท่านั้นคราวนี้กลับเป็นเจ้าสำนัก10 กว่าคน3 คนในนั้นเป็นเจ้าสำนักใหญ่ที่เก่งกาจอย่างเจ้าสำนักอรหันต์เจ้าสำนักชีชิงและเจ้านิกายเบญจพิษด้วย อีเวรันสีหน้าจริงจังเอ่ยว่าพวกเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ข้าจะไปดูหน่อยนางถือกระบี่ออกจากนิกายเซียวเหยา เมื่อนางเปิดประตูใหญ่นิกายเซียวเหยาก็ถูกภาพตรงหน้าทำให้ตื่นตะลึงนี่ล้วนเป็นฝีมืออินลินคนเดียวหรือลิงอินใช้ผ้าไหมสะอาดเช็ดสายพิณพลางเอ่ยว่าหนีไปคนหนึ่งแน่คนที่หนีคือเจ้านิกายเบญจพิษเมื่อครู่ตอนที่เจ้าสำนักอรหันต์เสนอให้ร่วมมือโจมตีลิงอินเจ้าสำนักเบญจพิษรับคำแต่ปากความจริงแล้วกับถอนตัวออกกระทันหันในขณะออกจากกระบวนอาศัยตอน10 กว่าคนใช้กำลังภายในต้านทานลิงอินพร้อมกันหนีเข้าไปในตรอกที่อยู่ด้านข้างอย่างสุดกำลัง โอ้จะหนีไปทางไหนเล่าเสียงโซเซียวแว่วมาจากบนหลังคาเบื้องหน้าเจ้านิกายเบญจพิษเงยหน้าขึ้นมองเป็นเจ้าโซเซียวกระโดดลงมาไม่ได้พบกันนานนะเจ้านิกายตัวลัวบัดนี้เสียงพิณหยุดไปแล้วรายการรบกวนเขาแล้วเจ้านิกายเบญจพิษไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแม่หนูอาศัยแต่เจ้าก็จะคิดจะขวางข้าไว้อย่างนั้นหรือข้าไม่เพียงแต่ขวางเจ้าไว้ยังฆ่าเจ้าได้ด้วยโซเซียวหยุดเว้นอ๋อนี่เหมือนว่าจะเป็นถ้อยคำที่พี่ใหญ่ของข้าฝากถึงชยาโฮอี้นะไม่สนแล้วสรุปก็คือชีวิตของเจ้าข้าเอาแล้วคุยโวโดยไม่รู้จักกระดากอายเจ้านิกายเบญจพิษไม่มีวันเห็นหมอหญิงคนหนึ่งอยู่ในสายตาหรอกตอนนั้นที่อยู่บนสังเวียนนางก็แค่อาศัยอุบายและความเหลือเชื่อ จากนิกายเซียวเหยาจึงผ่านเข้ารอบไปได้นางคิดจริงๆหรือว่าตัวเองเก่งกาจเจ้านิกายเบญจพิษทะยานกายขึ้นซัดฝ่ามือใส่ซูเซียวซูเซียวไม่เหลือบตาขึ้นสักนิดฝ่ามือของเขาเจือกำลังภายในตบบาซูเซียวซูเซียวแย้มยิ้มหวานเจ้านิกายเบญจพิษขมวดคิ้วเป็นไปได้อย่างไรฟูมกำลังภายในมหาศาลโจมตีมาสั่นสะเทือนเจ้านิกายเบญจพิษกระเด็นอย่างแรง เจ้าแม่เก็บฝ่ามือเดินออกมา จากด้านหลังเซอร์เซลเจ้านิกายเบญจพิษกุมหน้าอกลุกขึ้นยืน ที่แท้ก็มีหุ่นเชิดหลบอยู่ด้านหลังโซเซล เฉิงซินต่อยเขา เจ้าแม่เคลื่อนไหวรวดเร็วดุจสายฟ้าทิ้งไว้เป็นภาพติดตาในตรอกชั่วพริบตาก็มาหยุดตรงหน้าเจ้านิกายเบญจพิษ ขวาเขาโยนกระแทกพื้นอย่างแรง ตอนที่ 1118 ท่าไม้ตายของเจ้าแม่ เจ้านิกายเบญจพิษถูกโยนกระแทกจนอวัยวะภายในเคลื่อนที่นี่มันหุ่นเชิดจากไหนเรี่ยวแรงมหาศาลเพียงนี้แต่ว่าด้วยเพราะเมื่อคู่นี้เพิ่งใช้กำลังภายในต้านทานเพียงพิฆาตเกินไป ไม่เช่นนั้นก็อีแค่หุ่นเชิดตัวเดียวไม่ถึงขั้นทำร้ายเขาได้หรอกโครมเขากำลังวิจารณ์อยู่ในใจเจ้าแม่คว้าตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งกระแทกลงไปในหลุมอย่างแรง สมองเขาโคลงเคลงโซเซียลมองเขาโดนซัด อย่างสงบท่ามกลางความวุ่นวายอารมณ์เบิกบานสำราญใจเฉิงซินไม่ชอบให้คน อื่นว่านางเป็นหุ่นเชิดหรอกนะเจ้าค่อยๆรับไปเถิดจะว่าไปแล้วเจ้านิกายเบญจพิษผู้นี้ทนไม้ทนมือทีเดียวกระแทกลงสองหนแล้วยังขยับได้อีก ในขณะที่เจ้าแม่กำลังจะทุ่มต่อแรงๆอีกครั้งจู่ๆเขาก็โบกแขนเสื้อใส่เจ้าแม่ผงสีเหลืองกระเด็นใส่หน้าเจ้าแม่ เจ้าแม่ปล่อยมือทันใดตีลังกากลับหลังคุกเข่าข้างหนึ่ง ลงตรงหน้าเซียวเซียวเจ้านิกายเบญจพิษเข้มเสียงเย็นเปล่าประโยชน์ บนตัวเจ้าเปื้อนผงที่นอนกูชื่นชอบที่สุดแล้ว จากนี้เจ้าจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดของนอนกูนับหมื่นกัดกินร่างกายเขาเอ่ยจบก็ยกมือควานหาขวดกระเบื้องตรงบั้นเอว กลับเจอเพียงความว่างเปล่าโซเซลโยนขวดน้อยขึ้น เจ้ากำลังหาสิ่งนี้อยู่หรือเจ้านิกายตัวหลัว เจ้านิกายเบญจพิษสีหน้าพันเปลี่ยน ขวดนอนกูของเจ้าเหตุใดไปอยู่ในมือเจ้า โซเซลยิ้มเอ่ยเจ้าคิดว่าเมื่อครู่นี้เหตุใดข้าไม่หลบเรา เจ้านิกายเบญจพิษใจกระตุกวูบนางไม่หลบที่แท้ ไม่เพียงพอด้านหลังมีหุ่นเชิดยืนอยู่แต่จงใจประชิดตัวเพื่อขโมยขวดนอนกูของเขาด้วย ช่างเป็นเด็กสาวที่เจ้าเล่ห์นัก เขากัดฟันทะยานกายขึ้น ยื่นมือไปแย่งขวดนอนกูจากโซเซล เจ้าแม่สีหน้าไร้อารมณ์หันหลังเตะตวัดขาถีบเขา กระเด็นออกไปอย่างแรง เขาล่วงกระแทกพื้นหินอ่อนเตะแตกอย่างอนาถโซเซล โยนขวดนอนกูให้เจ้าแม่ เฉิงซินวางพิษกูใส่เขา ใช้วิธีของเขาคืนสนองเขาเสียว่าอย่างไรนะนึกมาถึงว่าหุ่นเชิดจะวางพิษกูเป็นด้วย เจ้านี่กลายเป็นสพิษมึนงงไปหมดแล้ว เจ้าแม่ยืนนิ่งไม่ขยับโซเซลเอ่ยแย่ๆเจ้าคงไม่ได้ลืมอีกแล้วกระมัง เจ้าแม่ส่ายหน้าอย่างจริงจังเผยสีหน้าเล็กๆ แบบเซียวหูไม่ใช่ โซเซลตบหน้าผากดูท่าจะลืมจริงๆ เจ้าแม่กระพริบตาปิบๆพรวดมานั่งยองๆข้างกายเจ้านิกายเบญจพิษเจ้านิกายเบญจพิษยกมือมาจะลอบโจมตีนางอย่าขยับเจ้าแม่เอ่ย นางนั่งยองๆกับพื้นเริ่มตั้งอกตั้งใจศึกษาขวด เจ้านิกายเบญจพิษแววตาวาวโรจน์หนีบเข็มพิษเล่มหนึ่งไว้อย่างแนบเนียนทว่าไม่รอให้เขาได้ลงมือ เจ้าแม่ก็ใช้สองนิ้วสกัดจุดตรงกระดูกสะบักของเขากรอบกระดูกสะบักแตกแขนซ้ายทั้งลำใช้การไม่ได้แล้ว เจ้านิกายเบญจพิษเจ็บจนสูดหายใจลึก เจ้าแม่นั่งยองๆกับพื้น แสงไม่ค่อยดีนักนางจึงขยับไปด้านข้างพรวด เจ้านิกายเบญจพิษยกมือขวาขึ้น เจ้าแม่ใช้สองนิ้วจิ้มกระดูกสะบักอีกข้างและกระดูกมือของเขาให้แตกอีก ก็บอกว่าอย่าแตะต้องเจ้าแม่เริ่มขุ่นเคืองและรำคาญขึ้นมาแล้ว เจ้านิกายเบญจพิษเดือดดาลเจ้าเป็นคนเหยียบข้อมือข้าแท้ๆเจ้าแม่ก้มหน้ามองออนางยกเท้าออกอย่างนิ่งสงบในที่สุด นางก็เปิดขวดหนอนกูออกหนึ่งตัวสองตัวสามตัว นางจับหนอนกูในขวดขึ้นมาแล้วโยนใส่ตัวเขาทีละตัว บางตัวไม่ทันระวังร่วงตกลงพื้น นางยึดหลัก การห้ามสิ้นเปลือง เก็บขึ้นมาใส่ตัวเขาใหม่อีกคนโซเซียลทนดูไม่ได้ เจ้านี่กลายเป็นจะพิษที่จะเหลือเชื่อ ความเจ็บปวดดุจเมินกู กัดกินดวงใจรุนแรงยิ่งกว่าความเจ็บปวดที่กุยจีได้รับเสียอีก ที่ต่างกันคือกุยจี เจ็บจนทนไม่ไหวหมดสติไปแล้วหนอนกูเหล่านี้กลับสามารถหลั่งสารพิษชนิดพิเศษออกมาทำให้ผู้โดนพิษกูรู้สึกตัวสิ่งที่เรียกอยู่ไม่สู้ตายเป็นอย่างไรก็คืออย่างนี้นี่แหละอากอาก คาคาซะคาคาเจ้านิกายเบญจพิษเจ็บปวดจนกลิ้งเกลือกไปทั่ว เจ้าแม่ชูขวดหนอนกูขึ้นมาใช้สายตาชำเลืองมองด้านในยังเหลืออีกตัว นางใช้ปลายนิ้วตั้งอกตั้งใจควักอยู่นานในที่สุดก็ควักออกมาได้ พอใส่หนึ่งตัวเสร็จเจ้านิกายเบญจพิษก็สิ้นใจโดยสมบูรณ์ทว่าในขณะนั้นเองเงาร่างสูงใหญ่สายหนึ่งทะยานกายมาจากฟ้านึกไปถึงว่าจะคว้าตัวเจ้านิกายเบญจพิษขึ้นมาจากพื้นทะยานหนีไป การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วสุดแสนพริบตาเดียวก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคาฝั่งตรงข้ามแล้ว เจ้านิกายเบญจพิษรอดพ้นจากหายนะยินดีปรีดาด้วยความเหลือเชื่อขอบคุณหัวหน้าหมู่บ้านซิวยิ่งนักหัวหน้าหมู่บ้านซ่อนดาบเอ่ยว่าไม่ต้องขอบคุณท่านเจ้าเมืองเป็นคนสั่งให้ข้ามาช่วย ยังไม่ทันเอ่ยจบเสียงแซ่ดังเพียเพียไล่ตามมาถึง เขาเขียวกระตุกกำลังชักกระบี่กลับไม่คิดว่าจะมีผ้าแพรขาวซัดมาม้วนเอากระบี่ยาวของเขาไป เมื่อเห็นแส้ของเจ้าแม่กำลังตวัดพันเจ้านิกายเบญจพิษเอาไว้ หัวหน้าหมู่บ้านชิวก็ไม่มีเวลามาชิงกระบี่ของตนคืนกระชับแส้เก้าท่อนไว้ในมือทว่าสิ่งที่ทำให้เขาไม่คาดคิดคือ เมื่อผ้าแพรขาวของเจ้าแม่ขยับกระบี่ยาวของเขาก็พุ่งกลับมา ฟันศีรษะของเจ้านิกายเบญจพิษภายในกระบี่เดียวหัวหน้าหมู่บ้านซิวสีหน้าพันเปลี่ยนหุ่นเชิดตัวนี้โซเซียลโอนาวาเชิงซินยิ่งลงมือเหมือนท่านพ่อสามีเข้าไปทุกทีแล้ว เจ้าแม่โบกสะบัดผ้าแพรขาวอีกหนซัดไปยังหัวหน้าหมู่บ้านซิวหัวหน้าหมู่บ้านซิวไม่ถูกพินพิฆาตทำร้าย ศักยภาพอยู่ในสภาวะสูงสุด เขาขยับปลายนิ้วถอนกำลังภายในคืนจากกระบี่ชิงกระบี่ของตนกลับมาแล้วพาร่างของเจ้านิกายเบญจพิษจากไป เจ้าแม่ไม่มีทางทิ้งเซียวเซียวไว้ที่นี่คนเดียวนางจึงไม่ได้ไล่ตามไปเซียวเซียวถามว่าเฉิงซินเจ้าสู้คนมาคู่นี้ได้หรือไม่เจ้าแม่ครุ่นคิด ต้องสู้ก่อนจึงจะรู้ฮูหยินรองน้อย อีไว้รันเด้งฝีเท้าเดินมาหากลัวว่าซูเซียวจะจำตนไม่ได้ นางจึงประสานมือเอ่ยว่าข้านามว่าอีไวรันเป็นศิษย์ของกุยจีซูเซียวเอ่ยไม่เห็นเจ้าในงานประลองใหญ่เลย อีไวรันเอ่ยด้วยใบหน้าอ่อนโยนข้าปิดด่านฝึกตน นางเห็นร่องรอยการต่อสู้บนพื้น พื้นถูกฟาดเป็นร่องกำแพงก็ผลิแตกไม่ไกลกันนั้น มีศีรษะอาบโลหิตตกอยู่องค์หนึ่ง เป็นของเจ้านิกายเบญจพิษนางสาใจยิ่งนักประสานมือให้อีกคน ขอบคุณฮูหยินรองน้อยยิ่งนัก บุญคุณของวังร้อยบุพาอีเวรันจะจดจำไว้ซูเซียวโบกมือเรื่องเด็กน้อย ทุกคนต่างเป็นคนกันเองทั้งนั้นอีเวรันเอ่ยจากใจจริงว่าวันนี้หากวังร้อยบุพาไม่ลงมือได้ทัน ข้าคง นิกายเซียวเยารักษาไว้ไม่ได้เซียวแย้มยิ้มไม่คุยเรื่องนี้แล้วพาข้าไปพบอาจารย์เจ้าหน่อยเฉิงซินพวกเราไปกันเอ๋เฉิงซินเล่าประตูใหญ่นิกายเซียวเยาเปิดออกเหล่าศิษย์ทั้งหมดออกมากันแล้วแต่ละคนยืนปากอ้าตาค้างอยู่ตรงหน้าประตูแม่นางคนนั้นเป็นใครกันไม่เคยเห็นมาก่อนไม่รู้จักนางกำลังทำอะไรนะเจ้าแม่ใช้ทักษะที่ว่าสีพาเจ้าหนูน้อยทั้งสามบินบินไปบินมาระหว่างศิษย์และสำนักที่ล้มอยู่บนพื้นลุกไม่ขึ้นนั่งยองๆตรงนั้นนั่งยองๆตรงนี้สองมือวุ่นวายเป็นระวิงขนตัวป้นชิงเจ้าแม่หอบถุงเงินไว้เต็มอ้อมแขนเอ่ยอย่างเคร่งขรึมว่ารางวัลจากสงครามซูเซียวหอบกลับมาเป็นกอบเป็นกำนั่งนับถุงเงินในรถม้าของเด็งอินอย่างเปรมปรีเจ้าแม่นั่งแทถังหัวลู่อยู่บนหลังคารถกุงกริงกุงกริงเป็นเสียงซูเซียวเขย่าถุงเงินกรุบกรุบเป็นเสียงเจ้าแม่แทถังหัวลู่คลอกคลอกเป็นเสียงกล หาตัวจับยากของกุยจีเด็งอินที่หนวกหูจนเหน็บกิน ตอนที่ 1119 เสือน้อยผู้องอาจณห้องโถงหารือ จนเจ้าเมืองชยาโหอี้นั่งอยู่บนรถเข็นไม่เอ่ยคำใดลมหนาวเศษกระดูกพัดโชยเข้ามาจากนอกประตูทำให้ใบหน้าเขา ที่เดิมทีอ่อนเพลียอยู่แล้วยิ่งซีดเซียวเข้าไปใหญ่เจ้านิกายเหลียนฮาเจ้าสำนักมีดบินเจ้าสำนักอูซานและลู่เอ้าเทียน นั่งอยู่สองฟากฝั่งทอดมองร่างบนพื้นที่ถูกหัวหน้าหมู่บ้านชิวพากลับมา โดยไม่เอ่ยคำใดแม้แต่ศีรษะก็ไม่มีวิธีการสิ้นชีพเช่นนี้เช่นเดียวกันกับอดีตเจ้าเมืองเลยลู่เอ้าเทียนไม่ได้รู้เลยว่าที่ตายไปนั้นเป็นเจ้าเมืองตัวปลอมเขานึกว่าลิงอินไร้บิดาจริงๆเข้าแล้วซ้ำยังเห็นใจผู้มีพระคุณทางการเงินท่านนี้อีกด้วย เจ้านิกายเหลียนฮาหันไปเอ่ยกับหัวหน้าหมู่บ้านชิวว่าเจ้าแน่ใจนะว่าวังร้อยบุพาไปแค่3คนอินซวงกับบรรดาผู้อาวุโสไม่ได้ปรากฏตัวด้วยหัวหน้าหมู่บ้านชิวมองนางแวบหนึ่งเอ่ยนิ่งๆว่าข้าเห็นแค่3คนอินลินทายาทตระกูลจินและหุ่นเชิดตัวหนึ่งเจ้านิกายเบญจพิษถูกหุ่นเชิดสังหารตาย เจ้านิกายเหลียนฮาเอ่ยอย่างไม่เข้าใจว่าวรยุทธ์ของเจ้านิกายเบญจพิษนับว่าไม่สูงส่งที่สุดก็จริงแต่เขาถนัดการใช้พิษหุ่นเชิดตัวหนึ่งจะทำลายเขาได้อย่างไรนี่ไม่ได้สงสัยหัวหน้าหมู่บ้านชิวแต่เหลือเชื่อจริงๆต่างหากรู้เอาเทียนคิดในใจว่าอย่าดูเบาเฉิงซินเชียวข้าแย่งลูกอมทัวนางไม่เคยได้สักครั้งเจ้าสำนักเยี่ยเราเจ้านิกายเหลียนฮาถามขึ้นอีกนิกายเหลียนฮาหมู่บ้านซ่อนดาบและสำนักชีชิงมีตำแหน่งเท่าเทียมกันในยุทธภพเป็นรองเพียงสี่สำนักใหญ่ซึ่งเหนือกว่าสำนักอื่นๆมากเจ้าสำนักเยี่ยแห่งสำนักชีชิง ก็ไปโจมตีนิกายเซียวเหยาด้วยเช่นกันหัวหน้าหมู่บ้านชิวเอ่ยตายไปแล้วตายกันหมดแล้วมีเพียงประมุขพรรคไฮซาที่หนีออกมาแต่ก็เสียแขนไปข้างหนึ่งเขาพูดอย่างราบเรียบทว่าผู้คนฟังแล้วกลับเกิดขึ้นโหมสัดสาดอย่างบ้าคลั่งในจิตใจเจ้านิกายเหลียนฮาถามว่าอินซวงไม่ปรากฏตัวจริงๆนะหรือ หัวหน้าหมู่บ้านชิวเอ่ยอย่างไรเสียข้าก็ไม่เห็น ตอนที่ข้าไปถึงที่นั่นทุกอย่างก็สายไปแล้วเดิมคิดว่าช่วยเจ้าสำนักลัวได้ผู้ใดจะคิดว่าถูกหุ่นเชิดตัวนั้นเก็บศีรษะของเจ้าสำนักตัวลัวไว้ กุยจีเล่านางถามอีกหัวหน้าหมู่บ้านเชียวตอบคำถามของเจ้านิกายเดียนฮาถูกคนของวังร้อยบุพาช่วยไปแล้ว เจ้าสำนักอูซานประสานมือคำนับให้ชยาโหอีท่านเจ้าเมืองกุยจีเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดสังหารอดีตเจ้าเมืองวังร้อยบุพาเพื่อช่วยชีวิตนาง นึกไปถึงว่าจะสังหารแต่ละสำนักใหญ่โดยไม่ลังเลท่านเจ้าเมืองออกคำสั่งให้ปราบวังร้อยบุพาเถิดโลเอาเทียนปู่ย่ามันเถิดพวกเจ้าเป็นคนไปฆ่านิกายเซียวเยาก่อนไม่ใช่หรือไรเจ้าสำนักมีดดินเอ่ยอย่างฉงนว่าแต่ว่าอินลินเป็นบุตรชายแท้ๆของอดีตเจ้าเมืองเหตุใดต้องปกป้องคนร้ายที่สังหารบิดาตัวเองด้วยเล่าเจ้านิกายเหรียญฮาเข้มเสียงเย็นเอ่ยว่านี่ต่างหากคือเจตนาแอบแฝงของเขาอดีตเจ้าเมืองตายอย่างมีเงื่อนงำถูกต้องคนร้ายมองผิวเผินคือชยาโฮจิน ไม่แน่ว่าอินลินอาจเกี่ยวข้องด้วยก็ได้หมู่นี้พวกเขาสองคนไปมาหาสู่กันค่อนข้างบ่อย ข้าว่านะความน่าสงสัยของอินลินก็ไม่ใช่น้อยๆเช่นกัน ลูเอาเทียนเอ่ยอย่างหนักแน่นมีเหตุผลจบทุกคนก็หันความมามองเขาเจ้านี่มันเมื่อก่อนจงรักภักดีแต่วังร้อยบุพาไม่ใช่หรือไร ยามขายผู้มีพระคุณขึ้นมาตานี่ไม่กระพริบสักนิดจริงๆเจ้านิกายเดียนฮาเอ่ยอย่างเห็นด้วยว่าที่เจ้าสำนักลู่พูดข้าก็กำลังคิดอยู่พอดีท่านเจ้าเมืองออกคำสั่งให้จับกุมอินลินเถิด จากการกระทำทุกอย่างในวันนี้ของเขาก็เพียงพอจะจับเขาเข้าคุกหลวงไตส่วนแล้วไม่สู้แจ้งสำนักเชนจีสำนักเทียนอี้และกลุ่มพันธมิตรมือสังหารให้ร่วมมือกันทำลายวังร้อยบุพาเสียชยาโฮอีทุกคนกลับกันไปก่อนทุกคนตกตะลึงมาถึงขนาดนี้แล้วท่านเจ้าเมืองยังไม่ไปทำลายวังร้อยบุพาอีกหรือณวังร้อยบุพาซือเซียวเพิ่งทำแผลให้กุยจีเสร็จนางปลอดภัยแล้วแต่ยังไม่ฟื้นคืนสติไม่แน่ใจว่าหมดสติหรือว่าหลับไปกันแน่เสียงกลดังทีเดียวนางถูกจัดให้อยู่ตำแหน่งหลิงเซียวของเจ้าวังตกใบตำหนักหลิงเซียวก็ได้ฉายาว่าน้ำเต้าคู่พิฆาตซือเซียวถามว่าหมายความว่าอย่างไรหลิงอินเอ่ยเสียงเบาเมื่อก่อนมี ท่านเจ้าวังที่กลยามนี้กุยจีมาแล้วจึงกลคู่พิฆาตแล้วซูเซียวมุมปากกระตุกหมายความเช่นนี้นี่เองพวกเจ้าไม่กลัวโดนท่านแม่เจ้าวังฆ่าปิดปากเอาหรือซูเซียวออกมาจากตำหนักหลิงเซียวก็ไปหาหลิงอินต่อหลิงอินก็หลับไปแล้วเช่นกันซูเซียวเพิ่งจะรู้นี่เองที่แท้พิณพิฆาตของหลิงอินแม้ไม่ต้องใช้กำลังภายในแต่สิ้นเปลืองพลังจิตมหาศาล พิณพิฆาตทั่วไปใช้ได้วันละครั้งพิณพิฆาตในระดับสูงสุดจะใช้ได้เดือนละครั้งเท่านั้นเจ้าหนูน้อยทั้งสามวิ่งทักๆเข้ามาฟุบกับหัวเตียงถูน้ำลายเต็มหน้าอาจารย์เห็นว่าทำเช่นนี้แล้วอาจารย์ก็ยังไม่ตื่นพวกเขาจึงไม่กวนอาจารย์อีก ไปก่อกวนท่านลุงใหญ่กับท่านลุงรองแทนบนเกาะกินขาวเลือดคาคลุงทว่าภายในวังร้อยบุพากับเหมือนแดนมหัศจรรย์พวกเด็กๆไร้ทุกข์ไร้กังวลเสียงหัวเราะสดใสไร้เดียงสาทำให้แววตาทุกคนปรากฏรอยยิ้มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวชยาโฮชิงก็รู้สึกมหัศจรรย์เช่นกันเขาอยู่ที่นี่คอกม้าของวังร้อยบุพาวังร้อยบุพาอันตรายมากแท้ๆยามนี้เป็นปรปักษ์กับชยาโฮอี้อย่างโจ่งแจ้งเกรงว่าอีกไม่นานก็จะโดนชยาโฮอี้จัดการแต่ถึงกระนั้นทุกๆคนก็ยังไม่นำกินข่าวเลือดคละคลุ้งกลับมาจากด้านนอก ท่านยุงใหญ่หนีไปแล้วเสี่ยวหูแบมือ ท่านลุงรองก็หายไปเอ้อหูเอ่ยตาหูคุ้นคิดพวกเราเล่นกันเองดีกว่า เสี่ยวหูเข้มเสียงเอ่ยข้าไม่เย็นกับพวกเจ้าข้าจะเย็นกับน้องเช้าตาหูเอ่ยน้องสาวกำลังนอนเจ้าอย่ากวนน้องเสี่ยวหูข้าไม่ฟังเจ้าหรอกตาหูถอนหายใจเจ้าน้องชายหน้าเหม็นจอมดื้อเขาเอ่ยกับเอ้อหูว่าเอ้อหูพวกเรามาเล่นกันเอ้อหูสายหน้าก้อนหินน้อยของข้าต้องการแช่น้ำแล้วตาหูในสายตาพวกเจ้ายังมีพี่ใหญ่อย่างข้าอยู่หรือไม่ น้องชายเมื่อเติบใหญ่รั้งให้อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยเชียโหชิงทอดมองเด็กๆทั้งสามโดยเฉพาะแผ่นหลังน้อยๆของเอ้อหูที่เดินออกไปไกลปากส่งเสียงอืออาอาขึ้นมาณห้องโถงหารือบรรดาเจ้าสำนักกลับกันไปแล้วลูอาเทียนก็เช่นกันเดิมทีเขาอยากรั้งฟังอยู่คราวๆสักหน่อย แต่ไม่สำเร็จทว่าในขณะที่เขาเดินมาถึงครึ่งทาง ก็เห็นเงาร่างขุนตาสายหนึ่งมาจากทางตำหนักเจ้าเมืองนั่นมันชยาโหเจิงไม่ใช่หรือ เขาถูกปล่อยตัวออกมาแล้วหรือเมื่อครู่เขาไปตำหนักของเจ้าเมืองมา เขาไปทำอะไรกัน นอกจากเรื่องของอดีตเจ้าเมืองยังไม่สมบูรณ์ จึงยังไม่จัดพิธีศพ ใช้ลงน้ำแข็งพันปีมาผนึกไว้ในตำหนักของเจ้าเมืองชยาโหอีจึงไม่เข้าไปดูอยู่ในตอนนี้ลู่เอาเทียนชะเง้อคอยืดยาวชำเลืองดู เจ้าสำนักลู่เจ้ากำลังมองอะไรหรือเจ้านิกายเดียนหาถามลู่เอาเทียนเอ่ยตามตรงว่าเหมือนว่าข้าจะเห็นคุณชายใหญ่เจ้านิกายเดียนหาเอ่ยนิ่งๆว่าเดิมทีคุณชายใหญ่ก็เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แล้วพอถูกคุณชายรองให้ร้ายเรื่องนี้กระจ่างแจ้งยิ่งแล้วไม่จำเป็นต้องถามให้มากความอีกลู่เอาเทียนรู้แล้วเจ้านิกายเลียนท่านปู่ชยาโหเจิงเขานับให้ชยาโหอีที่อยู่บนเก้าอี้รถเข็นเขาส่ายหัวไปมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมข้าหาทุกห้องแล้วไม่เจอตาประทับเจ้าเมืองเลย ตาประทับเจ้าเมือง ของตระกูลชยาโหบนเกาะแห่งนี้เทียบเท่ากับราชรัญญากรของแคว้นใหญ่ๆสำนักบนเกาะส่วนมากเป็นกลุ่มอำนาจของชยาโหอี้เอง ภายใต้การเปิดฉากโจมตีของพวกเขาและอุบายสายฟ้าแลบของชยาโหอี้สำนักกว่าครึ่งบนเกาะแห่งนี้ล้วนสวามิภักดิ์ต่อเขาทว่าสี่สำนักใหญ่ยังไม่มีใครแสดงท่าทีสักทีสาเหตุหลักคือพวกเขายอมรับเพียงตาประทับเจ้าเมืองเท่านั้นชยาโหเจิงเอ่ยอย่างฉงนว่าข้าจำได้ว่าท่านพ่อบุญธรรมพกตาประทับเจ้าเมืองติดตัวตลอดแม้แต่ยามหลับยังไม่เคยห่างตัวหรือว่าชยาโหอี้ฆ่าคนแล้วไม่อยู่กับตัวเขาชยาโหเจิงพึมพำว่าแปลกนักตาประทับเจ้าเมืองไปไหนณตำหนักเฟยอินของวังร้อยบุภาเอ้อโหนั่งยองๆอยู่บนผืนหญ้าในลานเรือนแช่น้ำให้ก้อนหินน้อยของตัวเองอยู่แต่โซเซียวแช่หยกตอนที่อยู่ชนบทเออโหก็เลียนแบบตามเขาจะเอาก้อนหินน้อยของตัวเองออกมาแช่น้ำไประยะ วันนี้คือแช่ก้อนหินเหลี่ยมก้อนหนึ่งที่เขาเพิ่งได้มาไม่นานมานี้ ใช้หินนำโชคของตนแลกกับท่านปู่เจ้าเมืองมาวันนั้นท่านปู่เจ้าเมืองดื่มหนักเขาอยากให้ก้อนหินน้อยสางเมาด้วย ใต้ตัวก้อนหินน้อยมีอักษรอยู่เออโหคว้ามาดูคอนหวันก็ส่ายหน้าอ่านไม่ออก ตอนที่ 1120 คนขี้อวดลูกชยาโหเจิงไม่เข้าใจจริงๆว่าสิ่งของสำคัญอย่างตาประทับเจ้าเมืองเหตุใดจึงหายไปอย่างไร้ร่องรอยได้ไม่อยู่กับตัวบิดาบุญธรรมและไม่ได้อยู่ที่ตำหนักบิดาบุญธรรมด้วย หรือบิดาบุญธรรมให้คนขโมยไปแล้วไม่ตั้งแต่เกิดเรื่องกับบิดาบุญธรรมพวกเขาก็รีบปิดล้อมตำหนัก ของบิดาบุญธรรมเอาไว้ทันทีแมลงวันสักตัวก็บินเข้าไปไม่ได้หรือว่าบิดาบุญธรรมมอบตาประทับเจ้าเมืองให้คนอื่นไปแล้ว นี่ก็เป็นไปไม่ค่อยได้เจ้าเมือง มีแค่ตอนที่ออกจากตำแหน่งเจ้าเมืองเท่านั้นจึงมอบตาประทับเจ้าเมืองให้แก่เจ้าเมืองคนต่อไปหากกล่าวว่าบิดาบุญธรรมรู้ถึงอันตรายล่วงหน้าจึงได้จงใจเก็บซ่อนตาประทับเจ้าเมืองเอาไว้นั้นการคาดเดานี้ยิ่งไม่มีน้ำหนักเข้าไปใหญ่จากการที่เขากล้ามาพบท่านปู่ตามลำพังสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเขามั่นใจต่อสถานการณ์ของตนเองมากคงไม่ใช่ว่าดื่มหนักสมองมึนงงเห็นตาประทับเจ้าเมืองเป็นของเก่าพังยกให้คนอื่นไปหรอกกระมังชยาหัวเจิงขมวดคิ้วไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจเขาถามว่าท่านปู่ บอกไปตามตรงเลยได้หรือไม่ว่าตาประทับเจ้าเมืองตกทะเลไปด้วยเช่นกันอย่างไรเสียท่านปู่ก็ขึ้นครองตำแหน่งเจ้าเมืองแล้วไม่มีผู้ใดออกมาคัดค้านสามสำนักใหญ่ก็นับยอมรับเงียบๆแล้วมีเพียงวังร้อยบุปผาที่ไม่เอาไหนชยาโหอีไม่เอ่ยคำใดเพราะบ้านคนสนิทข้างกายเขาแย้มยิ้มคุณชายใหญ่สามสำนักใหญ่ยอมรับเงียบๆไม่ได้หมายความว่าสามสำนักใหญ่ยินยอมฟังคำสั่งของท่านเจ้าเมืองพวกเขาแค่ไม่อยากเข้าร่วมการขัดแย้งภายในของตระกูลชยาโหก็เท่านั้นผู้ที่ชนะคนสุดท้ายต่างหากที่มีสิทธิ์กลายเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ของเขาชยาโหเจิงไม่เข้าใจท่านปู่ไม่ใช่ว่าชนะแล้วหรือ พอบ้านคนสนิทเอ่ยนาท่านในตาประทับมาต่างหากจึงจะเรียกว่าขึ้นของตำแหน่งเจ้าเมืองอย่างมั่นคงสามารถออกคำสั่งกลุ่มอำนาจทั้งหมดของกอพันบรรพตได้อย่างถูกต้องชยาโหเจิงเงียบไปหากโหลผู้ฟันยังมีชีวิตอยู่เดิมทีกลุ่มอำนาจอย่างสำนักเซียนจีก็จะอยู่ในมือและสำนักเซียนจีจงรักภักดีแล้วสำนักเทียนอี้ย่อมโน้มน้าวไม่ยากการเสียชีวิตของโหลผู้ฟันทำให้ ทางถอยเส้นนี้ปิดไตเชียโหเจิงถอนหายใจยาวเหยียดพอบ้านคนสนิทยิ้มเอ่ยคุณชายใหญ่ไม่จำเป็นต้องกังวลเกินไปนักหรอกถึงแม้สามสำนักใหญ่จะไม่เชื่อฟังคำสั่งท่านก็ไม่มีทางฟังคำสั่งของหลิงอินเช่นกันเว้นแต่ว่าเขาจะมีตาประทับเจ้าเมืองแต่จากการวิเคราะห์ของนายท่านแล้วเขาไม่มีหรอกไม่เช่นนั้นหลายวันมานี้เขาคงเอาตาประทับเจ้าเมืองออกมาชิงตำแหน่งเจ้าเมืองแล้วล่ะชยาโหเจิงกระจ่างแจ้งโดยพันมีนาเล่าท่านปู่จึงอดกลั้นไม่สร้างความลำบากให้วังร้อยบุพาที่แท้ก็อยากให้อินลินเป็นไฟเอาตาประทับเจ้าเมืองออกมาเองถึงเวลานั้นพวกเราฆ่าคนชิงตาประทับกำจัดปัญหาที่จะตามมาไม่รู้จบให้สิ้นซากพอบันคนสนิทยิ้มแย้มพลางพยักหน้าถูกต้องอีกทั้งวังร้อยบุพาน่าจะไม่รู้เช่นกันว่าในมือพวกเราไม่มีตาประทับเจ้าเมืองเจ้าเมืองไม่ออกคำสั่งต่อสามสำนักใหญ่ก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ความจริงเรื่องตาประทับเจ้าเมืองเปิดเผยหากชยาโฮชิงเป็นคนออกคำสั่งกับสามสำนักใหญ่นั้นไม่จำเป็นต้องใช้ตาประทับเจ้าเมืองเขาครองตำแหน่งเจ้าเมืองมั่นคงมานานหลายปีทุกคนไร้ข้อกังขาใดๆต่อสถานะของเขามาตั้งนานแล้วชยาโฮเจิงเกิดท่านพ่อบุญธรรมยังไม่ตายวิ่งไปหาสี่สำนักใหญ่ พ่อบ้านคนสนิทเอ่ยอย่างไรกังวลว่าปากเขาพูดไม่ได้มือก็เขียนไม่ได้เสียโฉมไปแล้ว ทั้งบนลำคอก็มีรอยถูกบีบยามนี้ เขาเป็นคนร้ายที่สังหารเจ้าเมืองไม่มีผู้ใดเชื่อเขาหรอกชยาโหเจิงเอ่ยอีกว่าเจ้าวังร้อยบุพาเล่าพอบานคนสนิทยิ้มเอ่ยสภาพเขาเป็นเช่นนั้นบุตรชายแท้ๆก็จำไม่ได้หรอกณวังร้อยบุพาชยาโหชิงนั่งอยู่บนหญ้าแห้งของคอกม้าลองใช้มือคว้ากิ่งไม้บนพื้นมาแล้วคว้าอยู่ครู่หนึ่งใช้มือทั้งสองก็ยังล้มเหลวเขาหยิบไม่ได้แม้แต่กิ่งไม้เล็กๆสักกิ่งเขายังจะไปทำอะไรได้อีกชยาโหชิงเอนหลังอย่างไร้ชีวิตชีวาทั้งสิ้นหวังทั้งหมดหนทางปิดเปลือกตาลงขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากนอกคอกม้าเวลานี้ในทุกๆวันซูเซียวจะมาเปลี่ยนยาให้เขาทว่าวันนี้เขาไม่อยากเปลี่ยนยาเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องการความช่วยเหลือแล้วนี่กำลังทำอะไรนะแซงตายหรือเสียงนิ่งๆดังขึ้นชยาโหชิงชะงักหันหน้ามาทางที่นอนอยู่บนพื้นสิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ซูเซียวแต่เป็นเว่ยซุยในมือเว่ยซุยหิ้วร่มยาไว้เหตุใดวันนี้จึงเป็นคนผู้นี้มาเปลี่ยนยาเล่าชยาโหชิงหันหน้าหนีปฏิเสธทันทีซื่อหูกระโดดเยงๆมาหาอย่างเบิกบานใช้หัวถูไถแขนเว่ยซุยไปมาเว่ยซุยลูบหัวซื่อหูซื่อหูเอ๋ยคนที่เจ้าช่วยกลับมาไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วไม่สู้เจ้าคาบมาจากทางไหนก็คาบกลับไปทางนั้นดีหรือไม่ซื่อหูเอชยาโหชิงหันหลังให้อย่างโมโหท่านพ่อเว่ยเดียวหลังถือน้ำยาขวดหนึ่งเดินมาหาท่านมาได้อย่างไรเว่ยซุยมีอะไรหรือเว่ยเดียวหลังเอ่ยอ๋อเสี่ยวๆให้ข้าเอายาขวดนี้มาให้เว่ยซุยเอ่ยเอามาให้ข้าเถิดจริงสิเจ้าเบาเสียงหน่อย ลินเอ๋อกำลังนอนอย่าทำเขาตื่นเว่ยเดียวหลังพยักหน้าทราบแล้วท่านพ่อแปลกปกติท่านพ่อเรียกแต่ลิงอินวันนี้ไฉนเปลี่ยนคำเรียกเสียแล้วเล่าเว่ยเดียวหลังตายด้านไร้ความรู้สึกไม่ถือสาที่บิดาเขามีลูกชายอย่างลิงอินเพิ่มมาเลยสักนิดมีแต่กุยปูที่วันๆเอาแต่แย่งความโปรดปรานกับลิงอินเงียบๆชยาหัวชิงฟังแล้วกลับรู้สึกแปลกกลเหตุใดคนผู้นี้จึงเรียกตวนมู่ฉีว่าพ่อด้วยเล่าตวนมู่ฉีมีบุตรกี่คนกันแน่เพียงไม่นานกุยปู้มาก็มาหาท่านพ่อต้าหูเอ้อหูเซียวหูอยากหาท่านเว่ยซีพยักหน้าดูแล้วข้าจะไปเดี๋ยวนี้ชยาหัวชิงขมวดคิ้วมุ่นกว่าเดิมทนไม่ไหวหันหน้ามามองคนผู้นี้เป็นหน่วยกล้าตายกำมังเขาก็เป็นลูกชายของตวนมู่ฉีหรือ นับตวนมู่อินรวมไปด้วยก็3 คนแล้วกระมังท่านพ่อกุยปู้เพิ่งจะไปเว่ยชิงก็มาหาอีกเขายิ้มจางๆอ๋อข้ามาหาเสี่ยวลิ่วน่ะชยาหัวชิงตามถลนหมดแล้ว4 คนไม่มีทางเป็นลูกแท้ไม่มีทาง เว่ยชิงกับเว่ยลิ่วหลังจุงซื่อหูไปแล้วเว่ยซีจึง ได้เข้ามาในคอกม้านั่งลงตรงหน้าชยาโหชิงโอมองรองเท้าข้าอยู่เรือชยาโหชิงที่ศีรษะหันไปด้านข้างจนแทบจะบิดแล้วข้าไม่ได้มองเจ้าเลยสักนิดละสิเว่ยซีเอ่ยอย่างเอื้อระเหยลูกชายซื้อให้ข้าน่ะลูกชายคนไหนกันนะอะของวังร้อยบุพาเจ้าวังน้อยเอียนลินนี่เองชยาโหชิงมุมปากกระตุกนี่มันลูกชายข้าต่างหากเว่ยซีเอ่ยต่ออีกว่าเจ้าอยากถามว่าแพงหรือไม่แพงสิราคาสูงข้านักได้ยินว่าเจ้าเมืองอยากซื้อยังซื้อไม่ได้เลยลูกชายช่างกตัญญูต่อข้านักชยาโหจิงปู่เจ้าสิใครอยากถามเจ้ากัน ชยาโหชิงโมโหจนหันศีรษะกลับมาถลึงตาใส่เว่ยซีอย่างเดือดดาลเว่ยซีก้มหน้ามองอาภรณ์ของตัวเองทำไมเจ้าอยากถามอาภรณ์ด้วยหรือ อันนี้ราคาถูกแค่ไม่กี่ร้อยตำลึงกระมังข้าบอกว่าไม่เอาไม่เอาลินเออก็จะซื้อให้ข้าให้ได้ชยาโหชิงแทบกากเลือดรอมร่อแล้วเอาละเปลี่ยนยากันโวยซุยแซงทำเป็นค้อมตัวลงหายาหันกวานหยกโปร่งใสให้ตรงกับดวงตาชยาโหชิงพอดีคันเขายืดตัวขึ้นก็ขมวดคิ้วยังไม่ค่อยเห็นด้วยนักเหตุใดแม้แต่กวานของข้าเจ้าก็ยังอยากถามด้วยเล่ากวานข้าไม่รู้ราคาแล้วเดี๋ยวข้าจะถามลินเออดูเขาซื้อให้ข้าทีเดียวตั้ง10 กว่าอันหากเจ้าอิจฉาจริงๆข้ายกให้เจ้า2 อันก็ได้จากสายตาข้าขนได้ชยาโหชิงคงข้าไว้ซีไปแล้ว9 9 81 หนแล้วตนมู่ฉีจะไม่พูดมันจะตายหรือรีบเปลี่ยนยาให้ข้าได้แล้วเปลี่ยนแล้วก็รีบๆไปซะไว้ซีคลำถุงน้ำตรงบั้นเอวอะไรเจ้าอยากถามว่าตรงนี้ข้าใส่อะไรไว้หรือไม่ใช่น้ำหรอกแต่เป็นน้ำต้อยดอกเหอซังของวังร้อยบุพาลินเออบอกว่าดื่มสิ่งนี้ดีต่อร่างกายให้ข้าดื่มต่างน้ำทุกวันดื่มต่างน้ำทุกวันหรือนึกถึงน้ำต้อยดอกเหอซังขวดเล็กๆที่หลิงอินมอบให้ตนเทออกมาทั้งหมดน่าจะยังไม่ถึงครึ่งช้อนชยาโหชิงก็ชักจะมีน้ำโหขึ้นมาแล้ว ลิงอินเข้ามาในคอกหมาถามอย่างประหลาดใจว่าเอ๊ะนายท่านเหตุใดที่มาอยู่ที่นี่เล่าอะที่แท้ร่วมยาของฮูหยินรองน้อยก็อยู่กับท่านท่านหยิบมานี่เองเมื่อครู่นี้ก็หาเสียทั่วนึกว่าตัวเองทำพลาดเสียอีกนายท่านหากไม่มีธุระใดแล้วก็ข้าเข้ามาเปลี่ยนยาให้เขาเองเจ้าค่ะ เวยซุยวางมาดจริงจังลุกขึ้นยืนชยาโหชิงสะดุ้งโหยงโมอยู่ตั้งนานจะไม่ได้มาเปลี่ยนยาหรอกหรือ